ให้ทุกคนพร้อมแล้วนะครับ Meal ซิก กับเพลง Titanium เชิญครับ
You shout it loud, but I can't hear the words you say. You're talking loud, not saying much. And criticize, but if all your bullets ricochet, you shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, fire away. Ricochet, you take your aim. Fire away, fire away. You shut me down, but I won't fall. I am titanium. You shut me down, but I won't fall. I am titanium. Stone hard machine guns firing at the ones who run. Stone hard with a bulletproof face. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
ยังยังไม่จบเจมส์บอนด์กับเพลงโสดกระปริบกระปรอยเชิญครับ มา
ความน่ารักของเธอน้ำมันเด้งโดดออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลลายโยดพอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้เลยอยากจะถามเอาเลยชัวชัวเธอน่ะโสดไหมอะจะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองถ้าแฟนไม่มีแค่อยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเบอร์อีกทีจะรีบโทรมาให้จีบความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระป ยกระปิบกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาพอแฟนเธอมาก็ได้เวลาจ่อยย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 ่อยโอ๊ยเซ็งดันเจอตัวแม่เต็มเต็ม เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองถ้าแฟนไม่มีแค่อยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเธออีกทีจะรีบโทรมาให้จีบความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดกับกิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาพอแฟนเธอมาก็ได้เวลาจ่อยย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 ่อยโอ๊ยเซ็งดันเจอตัวแม่เต็มเต็ม
ถึงเวลาคุณแล้วครับหนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W ครับ เชิญโหวตครับ หนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ไปดูคะแนนกันดีกว่ามา ห้าสิบสอง ต่อสี่สิบเก้า ผมขอดูเงินเลยครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is ในรอบนี้นะครับนี่คือเงินสด สองแสน บาทจากธนาคารกรุงศรี เจมส์บอนด์ คุณคิดว่าการแสดงเมื่อสักครู่นี้คุณคือผู้ชนะหรือเปล่าครับ
ผมทำเต็มที่มากนะครับ แล้วก็ เงินสองแสนถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ครับ มันทำให้แม่เจมเดินได้เป็นปกติ แต่ว่าถ้าเจมกดไปแล้วแล้วเป็นการตัด เป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ที่จะเข้าไปสู่รอบ grand finale นะครับ เจมเลือกที่จะไม่กดครับ ผมมาประกวดรายงานนี้เพื่อรายการนี้เพื่ออยากได้เงิน สิบ ล้าน เพื่อ อนาคตของตัวเองและครอบครัว ผมอยากให้แม่หายป่วย ผมอยากให้น้องได้เรียน แต่ เมื่อคะแนนออกมาแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าผมทำเต็มที่แล้วแล้วผมจะไม่ดูถูกตัวเอง ผมขอสู้ต่อครับ
มิวสิก การแสดงเมื่อสักครู่นี้ที่คุณทำไป คุณคือผู้ชนะหรือเปล่าครับ
เอ่อ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะ ให้ให้น้องเขาทำบ้างหน่อยให้น้องโบเขาทำบ้างฮะ
โบ ลองตอบคำถามให้เราฟังหน่อยรู้สึกยังไงบ้างคุณคือผู้ชนะไหม
โบชนะใจตัวเองแล้วก็โบก็ชนะใจทุกๆคนที่นี่ค่ะ โบไม่ทราบนะคะว่าโบจะได้คะแนนเท่าไหร่แต่ว่าโบทำเต็มที่แล้วค่ะ
เอ่อ จริงๆแล้วการแข่งขันก็เหมือนกับการรบหรือว่าการสงครามเนี่ยนะจริงๆแล้วการรบทุกครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องรบจนตายกันทั้งหมดข้างหนึ่ง เราสามารถเหลืออะไรเก็บไปได้ ไม่จำเป็นต้องทุ่มเท ให้มีการสูญเสียมากไปกว่านี้ ผมเชื่อว่าแบบนั้นมาตลอดแล้วก็ ขอให้สันติอยู่กับทุกท่านด้วยนะครับ
เอาล่ะ ด้วยคะแนนที่ใกล้ขนาดนี้นะครับผมจะมีตัวช่วยหนึ่งเสียงจากหนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W นะครับช่วยคุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น พี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับเชิญครับ
อ๋ออยากจะบอกว่า ลำบากใจจริงๆนะครับ สำหรับโชว์ของคุณทั้งคู่นะครับโชว์ของคุณเจมส์บอนด์นี่คือแบบ มันสนุกมากมันบันเทิงมากแล้วก็มัน มันก็ลงตัวนะของมันนะครับ ในขณะเดียวกันมิวสิกก็ทำอะไรที่มันเจ๋งมาก คือมันดีทั้งคู่อ่ะ จนผมแบบ ลำบากใจพูดตรงว่าลำบากใจ
แต่พี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ หนึ่งคะแนนที่พี่หนึ่งเลือก พี่หนึ่งเลือกใครครับ
ผมให้ทีมที่ทำอะไรที่มันดูยากกว่า ก็คือมิวสิกครับ
ตอนนี้คุณได้หนึ่งคะแนนแล้วนะครับ วันนี้คุณมากับใคร
มากับเพื่อนค่ะ
เพื่อนๆของ Music ครับเมื่อกี้เห็น Music โชว์ไปแล้วใช่ไหมครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ ภูมิใจในตัวเพื่อนนะคะ ซ้อมมานานอยู่เหมือนกัน <laughs> แล้วก็การโชว์ที่ออกมาเมื่อกี้โอเคเลยดีชอบตัดสินใจอะไร คิดอะไรอยู่ ก็น่าจะเป็นอยู่ที่ตัวเขาอะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นั่นคือเพื่อนของคุณนะ หวังว่ามันจะช่วยได้นะ เจมส์บอนด์วันนี้มากับใครครับ
กับคุณแม่แล้วก็รุ่นพี่ที่สอนร้องเพลงเรียนร้องเพลงด้วยกันครับเป็นลูกศิษย์ครูคนเดียวกัน
มากัน หลายคนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สวัสดีครับทีมเจมส์บอนด์
สวัสดีค่ะพี่อ้น
เมื่อกี้ได้ฟังเจมส์บอนด์ไปแล้วนะครับได้ฟังแล้วก็ได้เห็นโชว์ไปแล้วด้วยรู้สึกยังไงกับเพื่อนคนนี้ครับ
คิดว่าวันนี้เจมส์บอนด์ทำได้ดีที่สุด ทั้งโชว์ ทั้งการ entertain ทุกอย่าง perfect อยากฟังเสียงแม่ไหม
อยากฟังเสียงแม่ไหม
อยากครับ
ก็ทำไปติทำไปอีกอะลูกลูกทำดีที่สุดแล้วแม่ว่า ลุกไปได้ดีกว่านี้อะลูกนะ แม่ให้ไปต่อนะลูก มีเงินเยอะๆแม่ก็ได้ได้ผ่าตัดขานะลูกนะ
ผมจะให้เวลาอยู่กับเต็มขั้นสุดท้ายนะครับเพราะสุดท้ายแล้วทุกๆปัญหาในชีวิตเราต้องตัดสินมันด้วยตัวของเราเองครับ ผมจะนับถอยหลังแล้วนะครับ สาม สอง
ไปต่อครับน้อง โอเคนะ ลุยให้เต็มที่
มิวสิก เลือกรับข้อเสนอนี้ สองแสน บาทจาก The Winner Is ครับ นั่นแปลว่าผู้ชนะในรอบนี้ครับ The Winner Is ประจำสัปดาห์นี้ เจมส์บอนด์ บอกอะไรน้องหน่อยดิ
จริงๆแล้วพูดแทบจะไม่ออกเลยก็ อยากให้ไปถึงที่สุดนะครับจริงๆแล้ว ความจำเป็นของ อะไรทุกอย่างเลยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคิดว่าน่าจะจำเป็นกว่าพวกเรา ก็ขอสละสิ่งนี้ให้น้องนะครับ
แต่แน่นอนครับเกมยังไม่จบครับเราอยากรู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของ Music เป็นยังไงจริงไหมครับ และหนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ครับ ใครที่คุณอยากให้ไปต่อในรอบ Grand Finale เพื่อชิงเงินสิบล้านบาทครับ
โชคดีนะครับ ค่ะโอเค
โบโอเคไหมโบโอเคไหม
โอเคค่ะ พี่อยากให้น้องเอาเงินสิบล้านไป ขอให้น้องได้เงินสิบล้านจริงๆแล้วพี่ก็ขอให้น้องเอาสิบล้านไปทำประโยชน์ให้เต็มที่
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับใจของมิวสิกเลยครับ